สุขทุกข์ต่างกันนิดเดียว สุขคือพอใจในสิ่งที่มี ทุกข์คือตามหาในสิ่งที่ขาด โลกความจริงอะเราเจอผู้คนมากมาย โลกในชีวิตจริง เรามีเพียงตัวเราตัวคนเดียว สุขหรือทุกข์ภายนอกไม่ได้เป็นผู้กำหนด ทุกสิ่งล้วนจากภายในเป็นผู้กำหนด ไม่สำคัญว่าภายนอกมองเราแบบไหน มันสำคัญว่าตัวเรามองตัวเราแบบไหนต่างหาก ไม่ยอมรับตัวเองมันก็ทุกข์ ยอมรับตัวเองมันก็สุข หาวิธีรักตัวเองให้เจอ เพราะไม่มีใครในโลกนี้ ที่จะอยู่กับเราไปตลอด เท่ากับตัวเราเอง เราไม่สามารถเสียเวลาทั้งชีวิต เพื่อจะอธิบายให้คนทั้งโลก ได้รู้ว่าเราเป็นคนยังไง เราสามารถใช้เวลาทั้งชีวิตมีความสุขกับตัวเราเอง และคนที่แคร์เราจริงๆเท่านั้น
เหนื่อยหน่อยนะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมนุษย์ คือความอิจฉา เพราะมันจะกล่อมให้เราทำลายแม้กระทั่งตัวเราเอง ดังนั้นเวลาเห็นคนอื่นเขาสำเร็จ จงเก็บมาเป็นแรงผลักดัน อย่าปล่อยให้ความอิจฉามาครอบงำจิตใจ จนทำให้เราอะไปทำร้ายคนอื่น การที่เราจะสำเร็จได้อะคือการดึงตัวเองให้สูงขึ้น ไม่ใช่กดคนอื่นให้ต่ำลง จำไว้นะ
ถูกเธอ หวังแล้วก็ผิด